คุณเต้เขาไปให้สัมภาษณ์สื่อช่องหนึ่งบอกว่าเขาตั้งคำถามนะหนึ่งเนี่ยคุณสิระออกมาเองหรือเปล่าไอ้ที่เกิดปรากฏการณ์เนี่ยนะ
ครับ
หรือลุงป้อมบอกให้ทำ
ผมพูดเสมอนะว่าไม่มีใครสั่งได้ ไม่มีใครขอผมได้
ครับ
นั่นน่ะคือตัวสิระ
สรุปก็คือลุงป้อมไม่ได้สั่งใช่ไหม
ไม่ได้สั่งครับ
เพราะว่าต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนคือเราก็พาดหัวไปตั้งแต่ต้นรายการด้วยว่า คือตอนนี้มีการชุมนุมนักศึกษา
ครับ
แล้วทุกคนก็กำลังหาทางออกกันอยู่จะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะตั้งสสรได้ก็ว่ากันไปถูกไหม
ครับ
แต่คุณเต้บอกว่าถ้าใน1 เดือนนายกคุมสถานการณ์ไม่ได้เนี่ย นายกต้องลาออกนะไอ้ตรงนี้หรือเปล่าที่บอกว่านายกต้องลาออกนะก็เลยทำให้คุณสิระเนี่ย ทนไม่ไหวต้องออกมาปกป้องนายก
ไม่ใช่ครับเขายังบอกนายกต้องลาออก
อืม
เขาพูดได้แล้วผมกำลังพูดกับสสเต้ไม่ได้
อืม อืม
ได้รับอภิสิทธิ์อะไร ได้รับการข้อยกเว้นอะไร
อืม
ในเมื่อคุณยังพูดกับท่านนายกได้
อืม
เราพูดกับสสเต้ได้ไหม
คือเหมือนกับว่าตอนนี้พี่สิระเนี่ยใครแตะนายกไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้โหเขาแตกกันทั่วเมืองทำไมผมไม่ไปนั่นล่ะแต่สิ่งที่เราเขาถามเขาบังคับให้นายกขีดเส้นตาย
อืม อืม
ก็ไม่เวลาออกใช่ผมก็ถาม
เดือนหนึ่ง
ผมว่ามันไม่ผิดอ่ะ
นายกไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
คุณเต้ใช้สิทธิ์อะไรไปถามไปบังคับนายก
ก็ใช้สิทธิ์สสไงหัวหน้าพรรค
ผม ก็ใช้สิทธิ์สสเหมือนกัน
อ๋อถามคุณเต้กลับเหมือนกัน
ก็ใช่ ใช่ไหมสิทธิเขาถามได้คนเดียวเหรอ
อ๋อมันกำลังจะบอกว่าคุณเต้ถามหานายกลาออกได้คุณสิระก็ต้องถามหาคุณเต้ลาออกได้เหมือนกัน
ไม่ใช่หรอก ใช่นี่คือประชาธิปไตยของแท้จริง เต้ไม่มีอะไรที่เหนือสิทธิของคนอื่นเลย
อืม
สิทธิเท่ากับผมนี่แหละ
อืม
ผมก็ถามเต้ ถ้าบอกได้รับการยกเว้นนี่คือไม่ใช่ประชาธิปไตยละ
อืม
ผู้มีอภิสิทธิ์ละ
อืม
ให้ประชาชนคิดตามผมแล้วกันจริงหรือไม่ มีเหตุมีผลหรือไม่
อืม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ